สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Khiwdotcom นะครับ กับคลิป Vlog นะครับ ไปเขาเขียว ตอนนี้อยู่ในช่วง อะไรวะ <laughs> ช่วงเช็ครถ เช็คคนทุกอย่าง เดี๋ยวก็ไปดูกันระหว่างเดินทางนะครับ
Let's go!
ตอนนี้ถึงเขาเขียวแล้วนะครับ นี่ครับทำอยู่กับ cameraman ไปครับ ซ้ำเหมือนเดิมคนดีคนเดิมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราถ่ายทางด้านหน้า <laughs> เดี๋ยวถือดีๆนะตกคือจบ ไป นี่นะครับเราก็ แปลถึงบรรยากาศรอบๆแบบ เป็น first time ที่เรามาเขาเขียว ใช่ไหมใช่ไหม ถ่ายวิวถ่ายวิวถ่ายวิว มีรถกอล์ฟด้วยแต่ เราเช่าไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีใบขับขี่ แล้วก็ไม่มีตังค์ด้วยเขาเช่ารถกอล์ฟ รถกอล์ฟเท่าไหร่นะ900ใช่ปะ
700
เออ700
แต่ว่ามึงไม่เป็นแบบ
<laughs> ต้องมีใบขับขี่
บ้านมึงว่ะกินมอเทน
แล้วมี Green Mountain นะครับ มันคืออะไร คาเฟ่เฉยๆ
เพื่อนมึงว่ะเจอแล้ว
โอ้ย นี่ครับสัตว์ชนิดแรก อันนั้นก็เป็นสันติภพนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวตามไม่ทัน นี่ครับแล้วก็ตัวแรกคือ เพื่อนซันเดย์นะครับ เพื่อนซันเดย์ มองไม่เห็นโคตรแสบตา มา <laughs> มันเป็นน่าจะเป็น มันคือลิงอ๋อลิงชะนี นะครับไกด์เขาบอกไกด์นำเที่ยวสนุกสนานพาเพลินอุ้ย โอ้ โคตรแรงโคตรแรง เนี่ยครับสัตว์สายพันธุ์ที่สองนะครับ
น่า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 
แม่นะครับ
น่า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 
โอเคครับตามนั้นนะครับ ยาอุ้ยเฮ้ยเห็นปะโพสท่ายาก โพสท่ายาก เฮ้ยบอมโพสโอ้ยโทษโพสท่ายากอุ้ยอุ้ยวูคองอะวูคองเลยเนี่ย มีมาแบบสารคดีสัตว์โลกสารคดีสัตว์โลก อันนี้นะครับเป็นชะนีนะครับสายพันธุ์อเมริกาตอนใต้ของยะลาที่เขา ใช่ครับที่เขาไปเลยที่ชลบุรี ไปที่ต่อไปไปที่ต่อไป ยาอนาคอนดานี่เวอร์ชัน size small นะเนี่ยเล็กสุด very small อะ ถ้าโตเต็มวัยน่าจะโหดอยู่ หมายโยคาบิบาลา เอาไม่โฟกัส เอ้ย โอ้โห มองไม่เห็นเลยจ้า
ดีเท่านั้น นะฮะ ใครอยากป้อนอาหารน้องๆเพนกวินของเราสนใจเชิญนะครับ
ลิง
สำหรับน้องๆเพศทั่วไปชุดละ50 บาทนะครับแต่น้องนักเรียน
เออ ลิงน่าตื่นเต้นกว่า อันนี้ก็ได้อยู่แล้ว
นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่มาด้วยกันนะฮะจะเหลือชุดละ
Yeah, so beautiful. ตอนนี้เราอยู่ใน โซนของ Forest of Asia
Wow.
เป็นป่าของเอเชียนะครับ แต่ตอนเนี้ยซันเดย์เบียดหอย <laughs> เกือบตกป่า อันนี้ด้านในเป็น เหมือนแบบให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ โอ้โห ทั้งป่ามีอยู่แค่เนี้ย
ป่าใหญ่
<laughs> ป่าใหญ่ อันนี้คือ Fang Venom Snake ว้าว <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เกือบโดนชลวันกุมพี
Wow.
อันนี้ไม่ใช่ What is this bro? ไม่ Devil Tree Devil Tree No friend Devil Tree Yeah, so cool อ่ะ ส่วน อันนี้ต้นนี้ชื่อว่าsmall tree
ระวังมัน
อันนี้ long tree
ยิงระวังมันยิง
อันนี้ สลันเนล อันนี้ ออบโด มาลังกาเฮ้ยมากังกาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มาลังไก ส่วน ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่า ซาเวีย
เบีย
This is a mainland solo เลียงผามันคือเลียงผาเฉยๆไม่มีอะไร อันนี้เก้ง breaking deer อันนี้เก้งเผือกอาราโบ breaking deer สมเสร็จสมเสร็จโอ้ยลิงลิงลิง Look at this <laughs> เหมือนสมเสร็จเลยไม่ใช่ไหม สมเสร็จตัวกินมด อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยเต่า เต่า อย่าทำหล่นนะโทรศัพท์เราคอยตายเลยนะคอยตายนะ มีอะไรอยู่ในน้ำด้วยเต่าแน่เลยเต่าว่ายน้ำ ว้าว so แบบ
ห้ามปีนนะ
This is a Sam crocodile จระเข้น้ำจืดฮาร์เบน The size same crocodile flame for example and F J S Y แล้วก็ จระเข้น้ำจืด สมเสร็จ
ยังไม่ถึงฤดูผสมพันธุ์โอ้โหพูดงี้ได้ไงอ่ะ
This is so แบบ adventure มาก อุ้ย sorry จบแล้ว เราออกมาจากป่าเอเชีย เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ต่อไปเราจะไปที่ไหน เฮ้ย มี
What?
Full HD อะไรวะ This is a Elephant Learning Station นี่จำได้จำได้จำได้ ช้างว่ายน้ำ โย่ This is a show Oh my god มาดูช้างเลยเจอแมงมุม Oh my god มันวิ่งด้วย มันวิ่ง No no โอเค ไม่กัดแค่ต่อย
ไอคิวอยากเป็นสไปเดอร์แมนไหม
เอาจัดดิ
ใส่กระเป๋าไปเลยนะคะ
This ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย this is aquarium no มันคือใต้น้ำใต้สระของช้าง So cool อะ Yo yo amazing อะนี่เราดูแบบ VIP นั่นอะแบบใต้น้ำอะ แล้วก็มีรูปภาพงานศิลป์ ว้าว โคตรเท่อะ Oh no thank you no thank you เว้ยเว้ย no thank you อาหารที่นั่งก่อนดีกว่า ลืมเปิดไมค์ช้างขี้ไปลืมเปิดไมค์ไอ้ซันเดย์
เออนี่เอาตอนนี้เรากำลังจะไปไหนไม่รู้นะ
อัดอยู่ปะ
ต่อไปเราจะไปไหนกันก็ไม่รู้นะ เราก็เดินเดินตามเขากันนั่นแหละนะ มีรถด้วย เราอยากเบิกเงินห้องมาซื้อรถจังเลย
อันนี้นะครับ นี่คือแกะบาบารีนะครับ เป็นแกะที่สบัดเซมนาฮอดิกอเอฟเอสไวเอ็นกอเฟเดโฮเอชกอเวเดวเฟเดกอเวเอเดเว animal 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 yeah
สวัสดีครับ
กินข้าว
ครับ กัน กินข้าว
กัน
ครับ
อือหือ อร่อยมาก รอฟังเลยรอฟังเลยรอฟังเลย
เห็นไหมเห็นไหม
มันเกือบอร่อยนะ
โอ้โหดู
ไม่ใช่เส้นนะแต่สูตร
จบยัง นี่เราลบเกมไปสองเกมแล้วเนี่ย
ไม่มีพริกไทย
สวัสดีพักเที่ยง
รู้ได้ไงกัน สวัสดีครับผมกระดกพิษเต้ขันอ้าวยังไม่เห็นออกเลย ทำไงอ่ะ ทำไงไม่มีเสียง
ไม่มันเป็นเสียงในคลิปอยู่แล้วไงเสียงในวิดีโอ ไอ้นัทไอ้ถั่ว หรือเปิดมาอีกแล้วไป Quiet เขาบอกงูสีเขียวก็คือไม่มีพิษ นี่คือ ไม่มีพิษโอ้โห so big อะ เดี๋ยว เปิดแสงดิ แสงสุดยังเนี่ย โอ้มันแสงปกติเนี่ยไป อันนี้คือสีอะไรอ่ะอ๋อเขาไม่ได้บอกนะ เขาไม่ได้บอกนะ ไม่มีอะไรเลย โหมืดมากอ่ะ งูเห่าไทย เรามาโซนนี้ดีกว่า เฮตี้ออฟ นะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าเขาจะเขียนป้ายไว้เหรอ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นี่อะ Where อันนี้คืองูเห่าเผือก ว้าว แต่ไม่มีนะ น่าจะแอบอยู่ในแหละแต่มันกลัวคนแหละ อุ้ย เนี่ยเขาเนี่ย ประเภทสัญลักษณ์เนี่ย งูพิษรุนแรง แต่ ไม่มีบอก มานี่ดิ เนี่ยอันบางโต๊ะเขามีสติกเกอร์ติดไว้นะ อันนี้คือไม่มีพิษ ไม่มีพิษแต่ตัวใหญ่มาก อันนี้งู อุ้ยงู Black King งู Black King ชื่อโคตรเท่อะ Black King แต่ไม่มีพิษมั้งเอ้ยหรือมีพิษวะ อ๋อไม่มีพิษ งูหลาม เรา insert แบบ นั่นแหละ insert แบบ museum อะ โอ้นี่งูลอกคราบ อันนี้งูอะไร งูแสงอาทิตย์ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Sunday Sunday <laughs> Snake ไม่ใช่ Sunbeam นี่ไงที่ซันเดย์พูดอะ what a snake นี่ไง snake อันนี้คืออะไรเนี่ย what <laughs> what อ๋อ นี่มันสตาร์ฟหรือเปล่า สตาร์ฟไว้หรือเปล่า cool ไหม cool จัด ก็เห็นไม้เป็นงูอะ <laughs> เหมือนงูมากเลย อันนี้เราไปได้เนี่ยเฮ้ยเราขึ้นด้านบนกันไหม ขึ้นด้านบนกันไหมนี่ทางนี้ทางนี้ เขา นี่ครับ งูเหลือม ตอนแรกซันเดย์ไม่เห็น เป็นงูไม่มีพิษนะ ตัวเบ้อเร่อเลยอะแต่กล้องมันในกล้องไม่ค่อยเห็นนะ สว่าง ลดแสงลงหน่อย ก็ไม่เห็นอะแต่เห็นลางๆนะครับ ตัวใหญ่ ไป อันนี้คือ กิ้งก่าหรือเปล่า lizard โคตรเท่อะ ไปเขาเรียกไปรวมตัวแล้วหรือเปล่า เพื่อนเราหายไปหมดแล้วซันเดย์โดนทิ้งแล้ว Where is หมูเด้ง Where is หมูเด้ง ฉันมาที่นี่ เพราะฉันอยากดูหมูเด้งนะเจ้า What is Sunday record bro? What is this? <laughs> เอ้ยอันนี้อ่านว่าอะไร
Do not feed the animal.
Yeah.
Do not feed the animal. ห้ามให้อาหารสัตว์เด้
Yeah.
สัตว์เด้
หมูเด้งมันโตแล้ว อือหือ Why? Where is my baby หมูเด้ง It's so cool bro. This place it have อะไรวะ <laughs> อะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้นะครับเหมือนแพะ แล้วก็นกกระจอกเทศ yeah แล้วก็
นกกระจอกเทศมันดูเดียวมาก
yeah แล้วแบบ นั่นคือยีราฟนะครับ แล้วก็นี่ก็คือซันเดย์นะครับ นี่ครับมีสัตว์มากมายครับ แต่มีตัวนี้หลุดออกจากกรง What is this?
หายากถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่นะครับ เราอยู่ในโซนของแอฟริกาแล้วนะครับ แอฟริกาไม่มีผีนะจ๊ะ นี่เลยมียีราฟมีนกกระจอกเทศแล้วก็มีอะไรไม่รู้ไม่ได้ฟังแล้วมีเก้ง หรือเปล่ามั้งนะ แต่ไม่มีชีต้า ชีต้านี่ตัวของเด็ดแอฟริกา แต่ตอนนี้เรากำลัง going to อะไรไม่รู้ไปดูดิ มีกรงอะไรไม่รู้อะ lion หรือเปล่า ชีต้า
จะมีแผงคอ นะสังเกตง่ายๆแล้ว
<laughs> What is this? นี่นะครับแรดนะครับ เดี๋ยวดึงตัวมาดูก่อน นี่ครับ เอ้า นู่นแรด monkey monkey ดัสเวลอันนี้แพ็ก ฟลามิงโกแล้วถ้าโทรศัพท์โหลดเข้าไปนี่จะเป็นยังไง It the fuck จิ้งจอก
ไม่ต้องงงครับ ไมค์แบตหมด ไม่ได้เอาไมค์อีกตัวลงไปด้วย คืออยู่ที่นู่นกี่ชั่วโมงวะ ถึงบ่ายเท่าไหร่ไม่รู้บ่ายโมง อยู่สี่ชั่วโมงมั้งประมาณนั้นเอา ไม่คิดว่าจะอยู่นานก็เลยเอาไปแค่ตัวเดียว กลัวหล่นกลัวทำหายด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังมีอะไรเกิดขึ้นอีกโคตรเยอะ นี่เลยเหตุการณ์แรก ขาไปแม่งไม่ค่อยมีอะไรทำนั่งเล่น RoV ใช่ไหม ขากลับแม่งโคตรมันอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ครับ แล้วก็มีห้องอื่นรถเขามีปัญหาอะไรไม่รู้นะครับ แล้วเขาก็ได้ขึ้นมาแล้วก็เราก็เต้นระเบิดนั่นแหละครับ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งแม่ง <laughs> เหตุการณ์นี้แม่ง ถ้าเกิดตอนเปิดเทอมไม่ว่าเลยแม่งเกิดตอนปิดเทอม ไม่หายครับ นะล่าสุดตัดคลิปเสร็จนี่คือวันที่28ใช่ไหม คือไมค์ได้เมื่อวานแล้ว เพราะสั่งเมื่อวานซืนส่งด่วนเลย แต่ก็คิดได้อยู่ เพราะปิดเทอมมัน ไม่มีเงิน เข้าใจไหม เฮ้ย ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้ตัดคลิปทัศนศึกษาเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับไปทำคลิปเกมใน YouTube เหมือนเดิม เจอกันครับ โอ้ย ตัดคลิปนี้แม่งกี่ชั่วโมงไม่รู้มาราธอนจัด ลืมบอกก่อนเขาที่จะไป ถึงโรงเรียนก่อนกลับอะพูดง่ายๆเขาแวะไอ้นี่ด้วยอ่างศิลา แล้วผมก็ซื้ออะไรนิดหน่อยของฝากไม่กี่ชิ้นของกินบนรถแต่ผมก็จัดหนักอยู่เหมือนกัน จริงๆอยากซื้อเยอะกว่านี้แต่ของมันแพงอยู่แหละ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ <laughs> วันนั้นแม่งกูจำได้เลย เงินกูถลุงไปเยอะเลยไม่เท่าไหร่ โอเค แค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวต้องไปลบและเคลียร์พื้นที่ ถ่ายคลิปอื่นต่อแล้วก็ จะไป โหลดเกมเล่นละโอ้ หยุดบ่นละไปแล้วดู